เป็นตาแซ่บบ่ น้ำจิ้มแซ่บๆนี่แหละค่ะ ตีนหมูตุ๋นเปื่อยๆนะ
เปื่อยนะจุ่มลงไป เปื่อยความเปื่อย
สวัสดีค่ะ Isaan In America ค่ะพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับนิ้งล่ะค่ะมื้อนี้ค่ะหายไปหลายมื้อหลายเว้นเนาะค่ะเนาะมันเป็นวันหยุดยาวของอเมริกาเป็นหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะค่ะตรงกับวันแรงงาน ก็เลยได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากินข้าวค่ะมื้อนี้มื้อนี้ได้ตีนหมูตุ๋นน้ำจิ้มแซ่บแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ อืมเป็นตาแซ่บบ่ น้ำจิ้มแซ่บๆนี่แหละค่ะตีนหมูตุ๋นเปื่อยๆนะอ่ะผักก็มีผักซี่ผักอัน สลัดค่ะ ข้าวเหนียวเนาะ มามากินข้าวนำกัน เดี๋ยวเด้อ สบายดีมีแฮงทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมามามาเอา กล่องข้าวน้อยคอยรัก มันต้องกินกับข้าวเหนียวมันจั่งสิแซ่บเออแล้วก็มีน้ำจิ้มเกาหลี เป็นอ่าซัมจังซอสเนาะภาษาเกาหลีเขาเอิ้นซัมจังซอส แม่ย่าเป็นคนตุ๋นให้ก็เลยได้มีซอสเกาหลีเกาหยังนี่ล่ะเลาก็ตุ๋นใส่น้ำมันงาใส่อันนั้นอันนี้ล่ะอื้อ เปื่อยนะ เลาตุ๋นอยู่สองชั่วโมงระหว่างเสีย จุ่มลงไปจุ่มลงไป เมนูนี้ต้องกินกับผักชีแซ่บ แตงกวา บอกเลยว่าแซ่บ จะมีการแทะในเด้อพี่น้องเนาะ มันสิหอมน้ำมันงาเนาะ หอมน้ำมันงาหอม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 ขิง อาจสิบ่สุภาพเด้อ มีการนั้น แทะตีนเกิดขึ้น ตุ๋นแบบเกาหลี เจอน้ำจิ้มไทยเข้าไป แซ่บ ซอสเกาหลี ซัมจังซอส ถั่วบ้านเรามันสิเป็นถั่วเน่าเนาะ หมายถึงว่าถั่วดองนะ เขาเจ้าก็มาใส่ปรุงรส น้ำมันงา น้ำมันหยังก็ว่ากันไป คนเกาหลีมักกินน้ำมันงา ตีนหมูเนี่ย มันบ่แม่นไขมันเดะเนาะ มันเป็นคอลลาเจนบ่อ้วนดอก <laughs> อย่าไปนับว่ามันเป็น ไขมัน เราต้องมองโลกในแง่ดีอะว่ามันเป็นคอลลาเจน อืม แซ่บ สิบอกว่า เสาร์อาทิตย์ว่างหั้น แอล เอ ร้อนร้อน สี่สิบสี่องศา แล้วก็มีไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า ไฟไหม้ป่าเกิดจากคนนั่นมีปาร์ตี้แบบว่า baby shower นะ ทายเพศลูกจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็พากันจุดพลุ ประกายไฟมันก็เลยไปติด มันเลยไหม้ป่า ครอบครัวนั้นจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งเบิด ใช้หนี้รัฐบาลไปแต่ว่า เฒ่าพู้นเนาะ ตายไปสิได้ใช้เบิดบ่บุ ไหม้บักหลาย แต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศดี ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศา แต่ว่ายังมีเขม่าวควันจากไฟไหม้ป่าอยู่ เพราะมันยังไหม้อยู่ มันอยู่ มันไหม้บ่ไกลจากบ้านที่อยู่ปานใด อืม อืม แซ่บคัก ขาหมูเนี่ย ตีนหมูมันเนื้อบ่หลายดอก จะเป็นกระดูกซะส่วนใหญ่เนาะ แซ่บ พากันไปบ้านปู่บ้านย่าทุกอาทิตย์ บ่วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ คันเป็นแบบว่าวันหยุดธรรมดานะ เลาก็สิมักเฮ็ดแนวกินให้กินเนาะผู้เฒ่า ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารเกาหลีเนี่ย กับอาหารฝรั่ง เพราะว่า อั่น ไบรอันมักกินอาหารฝรั่ง เละเทะมากเลยคลิปเนี่ย <laughs> แซ่บแต่แซ่บ เปื่อยอะ ความเปื่อย หนังหมู จุ่มลงไปในน้ำจิ้มแซ่บ ละลายในปาก มันมันฉ่ำๆ เข้ากันมากกับผักชี เมนูเนี่ย กระดูก ไม่กระดูกยักน้อยกัน <laughs> หัวใจอันว่างเปล่า <laughs> ข้าวเบิด อุ้ย ข้าวเบิด ไปแล้วค่ะพี่น้องกินแซ่บๆไปนำกันนะคะเด้อมื้อนี้ตีนหมูตุ๋นน้ำจิ้มแซ่บข้าวเหนียวนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนแล้วก็พ้อกันกับนิ้งคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ